สวัสดีครับเพื่อนๆกดติดตามช่องนี้กันได้เลยนะครับ เมื่อกดติดตามแล้วก็ไปกดที่ช่อง YouTube จะมีหน้าหลักกับวิดีโอ กดวิดีโอแล้วลูดดูคลิปเหรียญต่างๆ 200 กว่าคลิปจากทั่วโลกได้เลยครับ ช่องนี้จะรวบรวมเหรียญเก่าโบราณหายากราคาแพงจากทั่วทุกมุมโลกมาให้ทุกท่านชมฟรีแบบไม่มีกั๊ก และวันนี้เราขอนำเสนอแบงค์20 บาทรัชกาลที่ 8 แบบที่ 5 มีอยู่ 4 รุ่นนะครับ มีอยู่หลายรุ่น อันนี้คือรุ่นที่ 4 ไม่ผ่านใช้งานเรียกว่า UNC Unused Coin เหรียญไม่ผ่านใช้เดิมๆ มีคราบมุมซ้ายด้านล่างนิด ใส่ซองแข็งหายากสวยงาม ขายแค่ 9,900 ครับ ใครอยากซื้อติดต่อพี่เขาไปเลยนะครับ เพื่อนๆมาดูกันครับ เวลาเราดูภาพเนี่ย ผมให้เวลา 3 วินาทีกดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ 1 2 3 กดหยุดครับ ดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน แคปภาพเอาไปขยายดูเองทีหลังนะ หรือแคปภาพส่งให้เจ้าของร้านกล้องถ่ายรูปทางไลน์และให้เขาปริ้นเป็นกระดาษอาร์ตมันสวยๆออกมา 1 2 3 กดหยุดได้เลยครับ ผมบอกได้เลยว่ามันเป็นแบงค์ที่หายากมากๆนะเพื่อนๆ 1 2 3 กดหยุดได้เลยครับ เนี่ยครับ แสงแดดเวลาโดนธนบัตรมันก็จะมีแสงออกมาจากธนบัตร ก็เหมือนที่เราดูธนบัตรบนมือถือที่มีแสงไฟนี่แหละครับ 1 2 3 กดหยุดครับ ครบ 5 วิเลื่อนหมดแล้วครับเพื่อนๆ เพื่อนๆลองดูนะครับ ถ้าปิดไฟในห้องนะครับ พอเราปิดไฟในห้องปุ๊บ ห้องมันมืด มือเราก็ถือมือถือที่เป็นลักษณะสี่เหลี่ยม มันก็จะเหมือนว่าธนบัตรเนี้ยอยู่บนมือเราจริงๆนะครับ มันสมจริงมาก เราจะพลิกแบงค์ไปด้านซ้ายนะครับ พลิกแบงค์ด้านขวา พลิกแบงค์ด้านซ้าย พลิกแบงค์ด้านขวา เราสามารถควบคุมมันได้ เหมือนแบงค์เนี้ยเป็นแบงค์ของเราจริงๆ และถ้าเรามองเห็นไม่ค่อยชัด ไม่ต้องใช้กล้องครับ กลางคืนมองไม่เห็นหรอก นี่ครับเทคโนโลยี